จบแล้ว สิงโตปราชญาแจ้งกำหนดการเข้ารับปริญญา แฟนๆแห่ยินดี เป็นคนในวงการบันเทิงที่ขึ้นแท่นบัณฑิตป้ายแดงอีกคนแล้วค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มขวัญใจวัยรุ่น สิงโตปราชญาเรืองโรจน์ที่ล่าสุดเตรียมตัวเข้ารับปริญญาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ วิทยาเขตรังสิตหลังเรียนจบมา 2 ปีแล้ว โดยเจ้าตัวได้โพสต์แจ้งรายละเอียดวันและเวลาคิวรับปริญญาในไอจีไว้ว่า เรียนจบมาหลายปีแล้ว แต่เพิ่งถึงคิวรับกระทันหันไปหน่อย แต่ถึงเหล่าญาติสนิทมิตรสหายทุกท่าน ช่วงเวลาที่สามารถพบตัวได้ที่ม.กรุงเทพรังสิต วันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคมวันซ้อม ช่วงเช้าก่อนเวลา 10 นาฬิกา วันพฤหัสบดีที่ 26 พฤษภาคม วันรับจริง ช่วงเช้าก่อนเวลา 10 นาฬิกา ช่วงเย็นหลังออกจากหอประชุมประมาณ 17 นาฬิกา เวลาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ทางที่ดีลองโทรมาก่อนดีกว่าครับ ถ้าไม่มีเบอร์ทักไลน์มา ถ้าไม่มีไลน์ทัก DM มา ถ้าไม่มีอะไรเลย หรือถ้าไม่สะดวกมาก็ให้โอนเงินมาแทนได้ครับ สิงโตไม่คิดมาก สำหรับพี่ๆแฟนคลับทุกคน รบกวนเป็นตามเวลาที่นัดกันไว้เท่านั้นนะครับ เพื่อที่ช่วงเวลาอื่นจะให้กับเพื่อนและญาติของผมด้วย อีกทั้งเพื่อเป็นการไม่วุ่นวายจากจำนวนคนด้วยครับ รบกวนเลี่ยงดอกไม้นะครับ ไม่รู้จะแบกกลับยังไงไว้ พร้อมกับติดแฮชแท็กโครงการเรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อมน้องเพื่อนที่เรียนแพทย์ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามค่ะ